สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ นิกนะคะ คลิปนี้นิกจะไปหัดขับ e-scooter ค่ะทุกคน ก็คือ เมื่อวานนิกไปซื้อ e-scooter มาใช่ไหมคะ แล้วก็ไปหัดขับมาแล้วรอบหนึ่งก็ยังทุลักทุเลมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยขับเลยเมื่อวานนะครั้งแรกเลยค่ะทุกคน ก็เลยจะต้องไปหัดขับ เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้จะต้องได้ใช้แล้วทุกคนจะไปฝึกงานก็คือจะใช้ e-scooter นี่แหละค่ะ ก็คือปั่นจักรยานไม่ไหวนะทุกคน เพราะว่าที่ฝึกงานก็คือโรงพยาบาลอยู่สูงมาก ก็คือคิดว่า e-scooter นี่แหละค่ะ ก็คือดีที่สุดแล้วนะ ทำไมถึงใช้ e-scooter ก็คือนี่ กำลังทำใบขับขี่ค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้รถบนท้องถนนนะคะ ก็เลยจะต้องใช้ e-scooter แทนนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะต้องไปขอป้ายทะเบียนด้วยวันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้อากาศดีก็คือเดี๋ยวพาทุกคนไปข้างนอกแล้วก็ ไปหัดขับสกูตเตอร์กันค่ะทุกคน ไปกันเลยนะคะ นี่อยู่ข้างนอกแล้วนะคะทุกคน ก็คืออากาศก็คือแบบนี้ แต่ว่าไม่มีใครเลยนะ ดูสิ ไม่มีผู้ใดเลยสักคนหนึ่ง ทุลักทุเลมากเลย ดูสิ ไปดูกันค่ะ เส้นทางที่นิกจะขับ ไม่มีใครเลยสักคนหนึ่งทุกคน ไปกันค่ะทุกคน มาคนเดียวเด้อทุกคน แล้วถ้านิกได้ป้ายทะเบียนแล้วนิกจะพาทุกคนขับไป ซูเปอร์มาร์ท ไปซื้อของ นะทุกคนมันไปได้นะ แล้วตอนนี้นิกก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาลาทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้นิกด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะทุกคน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ